สบายดี สวัสดีครับ มาพีเตอร์กลับมา สนามฟุตบอลและสนามตะกร้อนะทุกคน ตอนนี้ก็ถ่ายบรรยากาศอยู่ที่สนามฟุตบอลทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อครับ ไปรับชมเลยครับผม มาพีเตอร์กลับมาแต่บ้านแล้วเนาะ ตอนนี้กำลังมาออกมาออกกำลังกายเนาะครับ มาเล่นตะกร้อมาเตะตะกร้อนะครับ แล้วก็ ถ่ายบรรยากาศสนามฟุตบอลนะครับผมอยู่ ที่ประเทศไทยนะแต่ บาร์ปีเตอร์ก็เพิ่งมาจากสปปลาวครับผม ไปรับชมเลยครับ นี่ทุกคนสนามฟุตบอลอ้อมน้อยนะครับผม เทศบาลอ้อมน้อยเนาะ แล้วก็มีเด็กๆมาเล่นด้วยครับผม ตอนนี้มีเด็กๆเนาะแล้วก็ผู้ใหญ่มาเล่นด้วยครับผมมาออกกำลังกาย ยาม ยามแรงๆเนาะยามตอนตอนเย็นนะครับ ถ้าบาร์ปีเตอร์พูดผิดประการใดขออภัยนำเด้อครับผม ไป เบิ่งเด็กๆไทยเขาเก่งมากเนาะมาออกกำลังกาย อายุประมาณ เจ็ดแปดเก้าขวบเนาะ นี่แหละ ดีต่อสุขภาพทุกคน ใหญ่มากเทศบาลอ้อมน้อยครับผม เห็นมา ไปไปรับชม เล่นตะกร้อเลยครับผม นี่สนามตะกร้อนะครับผมแต่ก่อนเป็น ขี้ตมเนาะมองนี้ตอนนี้ปูคอนกรีตแล้วครับผม มากับลุงตุ้ยครับมาเตะตะกร้อนี่ อ้วน <laughs> น้ำหนักน้ำหนักประมาณประมาณร้อยยี่สิบยังเตะตะกร้อขึ้นฟาดพร้อมเนี่ยนี่พี่น้องครับ
โอ้ยไม่ทายเขาจะฟาดตะกร้อ
นี่นะครับผมสนามฟุตบอลแล้วก็มาตั้งสนามตะกร้อที่นี่นะครับผม ตะกร้อนะครับ นี่มาเบิ้งครับผม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ เบิ้งน้องเขาเล่นตะกร้อเนาะ
ตาลายเฉย
ว้าว เป็นสนามคอนกรีต มาบ่าวปีเตอร์ก็มาเยี่ยมชม สนามตะกร้อเนาะมาออกกำลังกาย เพราะว่าหยุดงานวัน วันเสาร์บ่มีโอเนาะก็มาเตะตะกร้อ วันอาทิตย์นี่เต็มนะครับ แต่วันอาทิตย์นี่เต็มเลยทุกคน
ยังคือผู้ดังสองหู้บ่
โอ้ลูกเตะซันเบกเนาะ กองเชียร์นะครับทุกคน
ปล่อยมันลงกับบ่ปล่อย พ่อเนี่ยพ่อบอกตีกับตีนี่แม่
อย่าให้พอเตะเนาะ <laughs> ไปทุกคนรับชมเลยครับ
ตะกร้อไม่โดนเน็ตไปเกมเหรอเมาเลิกเลยแล้ว
ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อ เอฟ ซี พี่น้องฝั่งไทยและพี่น้องฝั่งลาวอยู่ต่างประเทศเนาะ บ่าวปีเตอร์ก็กลับมาทำงานเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องครับก็มา ถ่าย ตะกร้อให้พี่น้องได้รับชมเนาะบ่าวปีเตอร์ก็เพิ่งเตะเสร็จ ตอนเล่นกับบ่าวปีเตอร์คุยไป เป็นตากล้องให้นะครับ กลางคืนมันจะมีสปอตไลท์เนาะพี่น้องนี่ตอนนี้ตะอ้วนลงไปแล้วนี่ นะครับ ตะอ้วนลงไปแล้ว ทีมนั้นแพ้ไปแล้วเนาะ ครับ โอ้โหทั้งได้เฉย <laughs> แจ๋วลูกนี้ ทีมทีมถัดไปเป็นทีมบาร์ปีเตอร์เนาะทุกคน นี่ตะอ้วนเห็นแล้ว
ถ้าทีมนู้นชนะเดี๋ยวได้ลงอีกเนี่ยกำลังซึมบ่ เขาออกคู่ เออเฮียกำลังซึม
สนาม ตะกร้อและก็สนามฟุตบอลเทศบาลอ้อมน้อยครับผม กลางคืนกาประมาณสามทุ่มนะครับเนาะก็มีสปอตไลท์ด้วยครับนั่นติดนี่พี่น้อง ทุกคนมีสปอตไลท์อยู่ เสาพุ่น
เจ้าเจ้า ตายแล้วก็โพสหาคุยเขาได้นะวะไปสักล้านหนึงเนี่ย
เอาสั้นเลยวะ ล้านกีบบ่ ล้านเดียว ได้ <laughs> พี่น้องแต่ก่อนตลกเนาะ หยอดไม่ข้ามทุกคน <laughs>
ไป
สบายดีครับผมมาดอตะกอเรียนก่อนนะครับผม
ไปบุรีแล้ว โอ้ยอด
โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับนะ อันนี้มาถ่ายบรรยากาศอยู่ที่สนามตะกร้อนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในเด้อครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม กำลังใจครับ เสียงวิชาหัวเราะสุดยอด
มันเอาเป็นดำเนี่ย